เรียบร้อยสิครับแต้มไม่ใหญ่นะ แต้มไม่ใหญ่แต่ก็แต้มที่สาม มันมีอาการอยู่นะ อุ้ย ดีขึ้นกว่าเก่าหน่อยนะครับ แต้มสวยขึ้นมาอีกหน่อยครับผม นะ ชุดนี้เลยครับ พันออก้าครับผม เวทสะเวทสองขีดแปดนะยาวหกฟุต ลอกได้ว่า คอร์สไฟครับเบอร์สองพัน สายศูนย์จุดหกนะครับ ตัวเบ็ดชงเบอร์หนึ่ง เหยื่อที่ใช้เป็นชงสลาตันนะ ตะกั่ว สองจุดห้า กรัมล็อกตัปเปอร์นะครับสายช็อคสิบปอนด์ กับชุดนี้เลยครับตีแปะเข้าไปไม้แรก ยังไม่มีอะไรนะไม้ที่สองลงมากระดกกระดกเหยื่อนิดนึงครับมีอาการแล้วก็มับเลย แผลสวยครับเสยเพดาน ถ่ายรูปครับผมครับ